เที่ยวทางบ่สุดเส้นอย่าถอยหลังให้เขาเหยียบ ตายขอให้ตายหน้าพุ่น คนได้ยองดอกว่าหารพี่น้องเอ้ยครับกราบสวัสดีช่วงแลงของวันที่ 2 มีนาคม พ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่อง สำหรับคลิปนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ คุณแม่ขวัญเนาะทั้ง บ้านซ้ำเผา ตำบลบ้านเพิ่มอำเภอผาขาวจังหวัดเลย ที่ให้ความอนุเคราะห์ ทางคอกรอบนี้เป็นรอบที่ 3 เลยครับพี่น้องครับ ได้ยินว่า งวดที่ผ่านมาคุณแม่สำได้งัวฟรีเนาะ ถือเลขท้าย2ตัวพอนะ สำได้งัวฟรีเราก็ซื้อ2ชุดติดต่อกันเลยครับ นี่ครับเฮากับบริการ ส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับพี่น้องครับเราเฮาก็เน้นแบ่งปันพร้อมครับนี่ครับคุณแม่ขาประจำซื้อแล้วซื้ออีกซื้อนำเฮาประมาณ3รอบแล้วครับพี่น้องครับ ชุดก้อนนี่แม่ลูกเมียที่ว่าแม่ท้องแดงๆกับแม่ลูกผู้แดงๆกะ เรากะสั่งปิดไปแล้วก็มา ชุดนี้ครับพี่น้องครับเป็นชุดพ่อเลี้ยงครับพี่น้องครับนี่ครับผมถึงว่าFC ซื้อแล้วซื้ออีกเพราะว่า ทางช่องเฮานี่ขายเน้นแบ่งปันครับเน้นแบ่งปันเกษตรกรยืนเคียงข้างเกษตรกรบ่เปรียบผู้บริโภคครับไกลๆเฮาก็ไปส่งเบิดนี่ระยะทาง300 กิโลเมตรบวก คุณแม่เพิ่นเอา2โคมก็เลยตกลงกันว่า บ่มีบวกเพิ่มครับถ้าว่าบ่มีบวกเพิ่มบ่มีบวกเพิ่มทั้งคุณแม่เราก็เป็น ขาประจำน้ำครับขาประจำที่เราสั่งน้ำเฮาตลอดก็ กราบขอบคุณคุณแม่อย่างสูงก็ขอให้คุณแม่ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อายุมั่นขวัญยืนครับและก็ขอให้ FC ทุกท่านร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงเช่นกันครับ ที่เขามารับชมคลิปของทางช่องของเฮาครับพี่น้องครับเป็นช่องน้อยๆ ช่องน้องใหม่ ที่ว่าบ่ได้ขายคอนเทนต์เน้นขายความจริงใจครับพี่น้องครับ หลายก็อย่างผมก็เห็น ทั้งข่าวทั้ง Facebook อีหยัง โลกอีหยังดอกฟังประเทศลาวโลกแอคแท็กอีหยังนี่แหละครับพี่น้องครับ อันนี้ก็กราบขอวิงวอน กราบขอวิงวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกราบขอวิงวอน นายห้างใหญ่ในประเทศไทยครับ ถ้าท่านบ่เห็นแก่ได้บ่เห็นแก่กำไรบ่ไปนำงัวประเทศนอกเข้ามา งัวไทยก็สิบ่มีปัญหาบ่มีโรคบ่มีภัยครับเพราะว่างัวไทยเฮามันภูมิต้านทานมันดีอยู่ครับพี่น้องครับ กราบวิงวอนครับจากเสียงน้อยๆ ของประชาชนผมก็เป็นตัวแทนส่วนหนึ่งของประชาชนพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงงัวที่ติดตามทางช่องผมกราบวิงวอนเนาะ กราบวิงวอนหน่วยงานปศุสัตว์แล้วก็นายห้างใหญ่สำคัญนี่นายห้างใหญ่ ที่ว่าสามารถนำเงิน โทษทีครับนำงัว ข้ามแดนจากต่างประเทศมาได้นี่สำคัญที่สุดครับ ท่านอย่าไปเห็นแก่ กำไร ที่ท่านสิได้แต่ว่าท่านฆ่าคนทั้งประเทศนะครับพี่น้องครับฆ่าเกษตรกรทั้งประเทศฆ่างัวต้นน้ำทั้งประเทศครับเพราะว่า ท่านบ่เหลียวแลเลี้ยงโลกเลี้ยงไผ่แล้วก็บ่ได้เหลียวแลคนเป็นเกษตรกรตัวจริงของประเทศไทยท่านก็สักแต่ว่าได้ไปแต่นำงัวต่างประเทศเข้ามาครับเห็นแต่ได้เห็นแต่กำไรเกินไป แบบนี้ก็บ่ไหวครับเราต้องช่วยกันพยุงกันไว้ครับพี่น้องครับเป็นคนไทยนำกันซอยเหลือกันดีที่สุดแล้วครับพี่น้องครับ ฝากเป็น ไอ้ นี่เนี่ยนะครับพี่น้องครับเป็นกระบอกเสียงให้ผู้ที่มีปากมีเสียง ผู้ที่เว้าได้แหละครับ สำคัญกับอย่างที่ผมนำเรียนว่า นายห้างทั้งหลายผู้ที่มีผู้เป็นเงินหลายเนาะครับเพิ่ง สามารถนำงัวเข้ามาได้ นี่ครับการเห็นแก่ได้เกินไปก็บ่ดีครับ เขาต้องเอื้อเฟื้อเพื่อแผ่กันดีที่สุดครับพี่น้องครับ เพราะว่าเศรษฐกิจไทย ก็สิได้กระเตื้องขึ้นแล้วก็เกษตรกร คนเลี้ยงงัวต้นน้ำก็สิได้มีแห้ง เลี้ยงนะครับพี่น้องครับเพราะว่ายามขายพ่อแม่พี่น้องก็ พอลืมตาอ้าปากได้สมัยตะกี้ช่วงงัวแพงนี่ ขายโคมหนึ่งซื้อทองได้บาทหนึ่งครับพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ขายโคมขายสองโคมก็บ่ได้ทองพอบาท นี่ครับขายสองโคมบ่ได้ทองพอบาทครับพี่น้องครับสมัยตะกี้ขายโคมเดียวขายตัวเดียวก็ได้ครับ ก็ อันนี้มันก็เป็นไป ตามกลไกการตลาดก็บ่ว่ากันครับอย่าใส่ย่อท้อย่อถอยครับพี่น้องเฮาสู้ๆทุกคนครับขอเป็นแรงเชียร์แรงใจให้ยามมันถือเฮาก็ขายตามถือแหละครับถ้าว่าเฮาบ่พอใจขายเฮาก็อย่าขายครับพี่น้องเก็บไว้ถ้าขายยามมันแพงครับ เพราะว่าการซื้อขายก็อย่างที่ผมนำเรียนไปหลายๆคลิปว่า บ่มีไผตัวผู้ใดได้ที่เพิ่นขายมานี่เพิ่นมีความจำเป็นสิใช้เงินเพิ่นยังขายแล้วก็ แบบได้ล่ะเพิ่นมีหลายโต พื้นที่เลี้ยงบ่เพียงพอนี่มันออกแม่แพร่ลูกเพิ่นก็ขายลูกมันออกขายแม่มันออกประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นี่ครับทางช่องเฮาก็ ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ที่สนับสนุนพ่อแม่พี่น้องเกษตรกร เลี้ยงงัวพื้นบ้าน เลี้ยงง่าย ขึ้นทุนไว้เราก็ให้ลูกที่ครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากเป็นเจ็ดความรู้เล็กๆน้อยๆมันก็แล้วแต่คนมักครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัว ก็อย่าบูลลี่กันครับบางคนท่านมักงัวงามก็เลี้ยงงัวงามมักงัวไทยก็เลี้ยงงัวไทยมักงัวลูกผสมก็เลี้ยงงัวลูกผสม บทสรุปสุดท้ายของการเลี้ยงงัวแล้ว ก็ไปจบอยู่ที่เนื้อครับพี่น้องครับ อ้วนได้เปรียบทุกอย่างครับพี่น้องครับหน้าด่างหางดอก ขาทกขาถอนมดลูกทะลักว่าแตะอ้วน จบทุกปัญหาครับขายง่ายขายคล่องขอให้มีเนื้อประมาณนี้ครับพี่น้องครับการเลี้ยงงัวครับเสมออย่าไปซีเรียสนำสายพันธุ์ ข้อที่เฮาสิซีเรียสว่าเฮ็ดจังไดเฮาสิเลี้ยงอ้วนไว้ครับพี่น้องครับเลี้ยงอ้วนไว้แบบธรรมชาติสิขายง่ายก็ทุกอย่างครับพี่น้องครับแต่อ้วนหญ้านี่ขายง่ายถือตาพ่อค้า เนื้อหอมพ่อค้าว่าเนื้อหอม แต่บ้านเฮาภาษากินเมียงว่าโอ้เพียเสียบประมาณนี้ครับพี่น้องครับ นี่ครับ ก็ย้อนเข้ามาเลี้ยงโรคอีกเด้อครับพี่น้องครับก็ท้ายคลิปนี้ก็กราบขอวิงวอน หน่วยงานที่มี ส่วนเกี่ยวของ ที่สิ ผลักดันโรคที่ว่าอยู่ต่างประเทศเฮาได้อยู่ประเทศเพื่อนบ้านเฮาได้แล้วก็กราบวิงวอน นายห้างอย่าใส่เห็นแก่ได้อย่าใส่ไปนำงัวต่างประเทศเข้ามาเพื่อมาลบล้างเศรษฐกิจไทยให้มันตกต่ำครับพี่น้องครับ ผมยอมรับว่าท่านได้กำไรหลาย พอต้นทุนท่านต่ำแต่ว่า ท่านต้องเห็นใจ ผู้เลี้ยงงัวนำครับผู้เลี้ยงงัวชาวไทยของเฮาครับพี่น้องครับกว่าเพิ่นสิได้เลี้ยงได้ใหญ่มาเพิ่นขายเพิ่นก็อยากได้เงินแล้วก็อีกอย่างท่านไปนำงัวต่างประเทศเข้ามา ในช่วงที่ว่าโรคมันระบาดอยู่ลักลอบเข้ามาสิมันก็ เสี่ยงต่อผู้บริโภคครับพี่น้องครับถ้าพี่น้องไทยเฮากินเหล้าไปนั่นไปนี่ก็บ่ดี อันนี้เศรษฐกิจเฮายังสิถอยอีกงัวยังสิถูกลงไปอีกครับพี่น้องครับ กราบวิงวอนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ